ไม่เก่ง เก่งทั้งคู่ครับเป็นมวยเด็กๆระดับประเทศนะครับ นะฮะ
ด้านซ้าย
น่าจับตามองครับนะฮะพยัคฆ์ยี่เก ส.วงทองของจ่าไทยปตท
บอกว่าให้ซ้ายไปขวาวะ
นะครับ ส่วนน้ำเงินนั่นคือนาคราชยุ้ยการช่างนะครับมาจากสมุทรปราการ กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทียังเป็นภูศักดิ์พึ่งทองหัวหน้ากรรมการชุดนี้ครับ นะครับมวยเล็กๆเด็กๆอย่างนี้ครับ ต้อง น้ำหนักต้องได้รูปร่างต้องได้ครับ
เฮ้ย
ได้เปรียบเสียเปรียบนิดเดียวเนี่ยจะไม่สนุกครับ
ดูทรงผมทรงผมก็โคตรเอาแล้ว
ว่าจะติดต่อมาชกกันได้นี่ไม่ใช่ธรรมดานะครับ โอ้โหดูครับ เป็นมิติใหม่ ของวงการมวยเมืองไทย นะฮะ นี่ผมไม่แน่ใจว่า เคยไปชกในเวทีที่มีฝรั่งมากๆหรือเปล่าครับนะฮะ
วนนานจัง มันวนทำไมวะแบงค์วนเยอะจัง
ผมเคยดูเจ้าพยัคฆ์ยี่เกมาแล้ว ที่งานชุดน่าจะเป็นดอนเจดี
ว้า
ใช้ได้ครับ
เฮ้ยเด็กช่างเด็กช่าง
ส่วนนาคราชนี่เขาบอกว่าเป็นมวย ที่ย่านแถวสมุทรปราการนี่หาตัวชกไม่ได้แล้วครับ
เป็นไงเป็นไง
ดูการเตะการขาของพยัคฆ์
เพิ่งบวชมาหรือเปล่าคะ
อาจารย์ปั้นมาเอง
ยี่เกนะครับ น่าจับตามองครับ เก่งตั้งแต่เด็กๆครับ โตขึ้นรับรองว่าเก่งครับ
ทรงผมใหม่ ของนาคราช
จากไทยนี่แกถ้าแกทำมวยไม่ประสบความสำเร็จนะครับก็น่าจะไปตั้งคณะลิเกแล้วครับนะ
ทางนี้
สอนรามน้ำเพชรนี่ พ่อกับแม่บอกว่าตอนแรกไม่นึกนะครับ
มาถ่ายตรงผมเยอะนะ
หมดหวังแล้วครับ นึกถึงลูกได้เอาลิเกมาหัดลูกมาหัดจนประสบความสำเร็จครับ นาคราชไหว้ครูเสร็จแล้ว ท่านผู้ชมครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ลูกหลานเราครับศิลปะแม่ไม้มวยไทยครับปรบมือนะครับนะฮะปรบมือเป็นกำลังใจนี่ครับ
เรื่องการไหว้มวยใช่ไหม
นี่ครับ ถือว่าเป็นเด็กที่
ไม่เป็นไรหรอกอายุเยอะ
ครบ ถ้วนครบสุดครับ การไล่ลำการชกการเดี๋ยวดูครับ นะเดี๋ยวดูครับนี่ครับ วันนี้ เรามีความภูมิใจเหลือเกินครับที่ คณะกรรมการนะครับของวัดทุ่งแฝกเราได้จัดนะครับแล้วให้ IPM มา
คิ้วโคตรเป๊ะอะ
ถ่ายทอดสดครับ จะทำให้วัดของเรานะครับคนได้รู้จักเยอะครับ
คิ้วเป๊ะว่ะ
กีฬามวยนี้ถือว่าเป็นการอนุรักษ์แม่ไม้มวยไทยครับ ส่งเสริมให้เยาวชนได้มาสนใจกีฬา มีการดูมวยเพื่อเพลิดเพลินนะครับ วันนี้ วัดทุ่งแฝกของเรานี่ทั่วประเทศรู้จักเลยครับ
เฮ้ยแต่คิวแดกแล้ว
เฮ้ยเด็กคิวแดกแล้ว เด็กช่างแม่งเข้าไปได้กุน
นะครับ
ตะคิวกินเปล่า
ทางผู้จัดก็ขอร้องจากไทยนะครับ
สารอย่างเดียว
บอกว่าให้เต็มสูบเลยนะครับ
นั่งที่อ่ะ
ไม่เป็นไรครับ
นอนรอเลยไหม
สำหรับ วงการมวยเมืองไทย นะครับ
คุณเด็กช่างกินเลย
อนุรักษ์แม่ไม้มวยไทย
คุณเด็กช่างโอ้ยหน้ากาก
น้องโช
รอ
น่ากลัวจังมุมนี้
คน
นักเลงเยอะว่ะมุมเนี้ย
เฮ้ยอย่าคิ้วอย่าคิ้วอย่าคิ้ว
มีคิ้วยักษ์ มีคิ้วให้ยักษ์อ่ะ
ไปคุณไปเดินเก่าเลยถ่ายทอดทาง IPM TV นะครับ มี ประชากรจานส้มมีประมาณ5 ล้านนะครับ5 ล้านจานด้วยกันนะครับ ทั้ง
คิ้วอยู่ไหนวะ
ประเทศไทยและต่างประเทศ
คิ้วอยู่ไหนวะกูซูมหาคิ้วไม่เจอ
พร้อมกับที่เวทีแห่งนี้นะครับ
คุณเต็มที่
อยู่ต่างประเทศที่ เกือบ 50% ครับ แล้วก็ 50 กว่าเปอร์เซ็นต์อยู่ในประเทศไทยครับชมตามถ่ายทอดได้อย่าง ถึงอกถึงใจนะครับ เรียกว่า
เด็กช่างอย่ายอมแพ้
เราดูอย่างไรนะครับเสียงเป็นอย่างไรครับทางบ้านก็ได้ดูเหมือนกันเช่นนั้นนะครับ
กล้องผมใหม่นะครับ
แล้วก็จะมีการถ่ายทอดมวยไทยอย่างต่อเนื่องครับก็ติดต่อได้นะครับที่ทีมงานมวยไทย ยุทธหัตถีครับจบจากงานนี้แล้วครับ เรามีนัดกันวันที่3 พฤษภาคมที่เวทีมวยชั่วคราวสหกรณ์การเกษตรศรีประจันจำกัดกับศึกยอดมวยไทยยุทธหัตถีนัดพิเศษนะครับสนับสนุนกิจกรรมของในร้อยตำรวจสาวพรานรุ่น39ถ่ายทอด IPM TV ครับเอาละครับพวกได้มาแล้ว พยัคฆ์ลิเกน้ำเงินนาคราช ใครฟันปีฟันคุณครับ
โคตรรีบอ่ะ
แม่วัดกันเลย
ใจเย็นๆ
นาคราช โอ้โห พยัคฆ์ลิเก แม่ขวายาวๆครับ รับมาข้างล่างแล้วคนละพัน เดี๋ยวใครจะให้เท่าไรเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับเขาบอกว่าได้มากกว่าค่าตัวครับ โอ้โหดูหน้าขาวเดิน ซ้ายมันเลยครับซ้ายมาโอ้โหเจอแข้งขวา ไปนาคราช2 นาทีครับ2 นาทีครับเข้าวงในนาคราชมาแล้ว โอ้โห โอ้โห นี่ครับท่านผู้ชม บันทึกไว้เลยครับ สุดยอดจริงๆพยัคฆ์ลิเกส.วงทองแดงเป็นมวยซ้ายนาคราชเป็นมวยขวาครับ ฝ่ายแดงเป็นเทพฝ่ายน้ำเงินเก็บปากน้ำโอ้โหแลกกันคนละแข้ง มีหมัดมาแย้งด้วยครับกรรมการภูลศักดิ์พึ่งทอง
แน่นอนกับฝั่งนู้นอ่ะ
รุ่นเก่ารุ่นยุทธพีครับ
ไปไป
แรกมาเลยคนละแข้ง มาดูพยัคฆ์ลิเกครับ ตอนนี้ใบหน้าที่ ขาวผ่องเป็นดวงใจเริ่มเลอะแล้วครับ ไป ไปครับซ้ายต่อซ้าย ไม่ธรรมดาแน่ๆครับนาคราช เปียกโอ้โหเสียงนกอาครับ2 นาทีครับ2 นาทีครับ เรียกว่าชกมาแล้วทั่วประเทศครับทั้งคู่นะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีของ
ใกล้ๆหน่อย
พี่น้องชาวสุพรรณบุรี วัดทุ่งแฝกครับเอาซ้ายไปเอาขวามา ซ้ายกับขวาครับหันหน้าเข้าหากันเนี่ย เหมือนสาดน้ำนะครับโดนแน่นอนหมดยกที่หนึ่งเก็บนายกธานินนะครับแล้วก็มีขวัญใจนกแก้วรีสอร์ทนะครับ เจอกับ โบวี่สกสุไหงยิมนะครับ
ยกแรกรีบมากอ่ะ
แล้วก็มีฟ้างามยอดมวยพลรัฐชิงแชมป์ชมรมมวยไทย ยุทธดีรุ่นพินแวนกับฟ้างามยอดมวยพลรัฐนะครับ ลูกของป๋าพจน์กิจชัยนะครับ หนึ่งเป็นสุพรรณสองเป็นสระบุรีครับติดตามชมนะครับ3
ตะเกีย
พฤษภาคมที่เวทีมวยชั่วคราวศรีประจันครับเอายกที่2ของมวยที่6ครับพยัคฆ์ลิเก เดินปีเข้าหาเลยครับ เป็นมวยซ้ายเลย โอ้โหแฟนๆเชียร์กัน ลั่นสนามเลยครับ รักใครชอบใครก็เชียร์กันได้เลยครับฝ่ายแดงเด็กเทพฝ่ายแดงตกน้ำนะครับซ้ายแข้งเนียน ฝ่ายแดงครับซ้ายแข้ง โอ้ซ้ายของนาคราชก็มาครับ ขวาโอ้โหหมัดขวาของนาคราช ว่ายังไงพยัคฆ์ลิเก โอ้โหจะเป็นผู้ร้ายหรือเปล่าครับขวาอีกแล้วครับโอ้โหนี่ครับลูกผู้ชายด้วยครับ คู่ต่อสู้เสียเปรียบ ไม่ซ้ำครับลูกผู้ชายตัวจริงครับ นาคราชขยับเข้าหาบ้างนะครับ ซ้าย โอ้ลีลาน่ารักเลยครับไม่รู้ว่า อะไร ลบเลยครับ พยัคฆ์ลิเกจะ เก็บอาการ ไม่เก็บแต่พุ่งโอ้โห แข้งขวา ซ้ายลงครับพยัคฆ์ลิเก ลองไม่เยอะครับเอาแล้วกินแล้วพี่เตะซ้ายหลุดครับ หลอกครับพระเอกหลอกแล้ว โอ้โห สามเลยครับ วงใน เอาแล้วครับ มาสุดมันเลยครับ เรื่อง ติดเลยครับ เอายกก็ต้องยกนะครับแฟนๆคนครับซ้าย ขาหลุดครับโอ้โห
เข้าใกล้ก็ได้เลย
2 นาทีครับ 2 นาทีขวาหลุดครับซ้ายของพยัคฆ์ลิเก ลีลาน่ารักเลยหมดยกที่สอง โบวี่สกสุไหงยิมกับขวัญใจนกแก้วรีสอร์ท ภาคเหนืออบตลำพองท่าไม้
มันขวางกล้อง
กับก้าวไกลนกแก้วรีสอร์ท นะครับแล้วก็มีชิงแชมป์ชมรมมวยไทยยุทธที100 ปอนด์ครับ ฟ้างามยอดมวยพลรักของอ๊อฟพลรักรอดรักษา
ทำไมไม่โฟกัสวะ
เจอกับรุ่งเพชรสอพจน์กิจชัยพร้อมด้วยผู้ประกอบรายการเต็มอัตราศึกครับ3 พฤษภาคมที่เวทีมวยชั่วคราวสหกรณ์การเกษตรศรีประจันต์จังหวัดสุพรรณบุรีครับ อ้าวจะเป็นไปตามที่แฟนๆขอหรือเปล่าครับ ลุยเลยครับยกที่3
ไม่เข้าใจว่าทำไมต้อง
เอาว่ายังไงครับพยัคฆ์ลิเก เดินไปหลายขวาแล้วครับ โอ้โห วงใน เตรียม
เข้าใกล้ก็เตะดิ
ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับ ซ้าย ว่าใช้มือเกี่ยวครับเกาะไว้ ท่านอาจารย์ภูมิศักดิ์พึ่งทองผู้ขาดบนเวที แกเป็นจำลอง แพร
มาเลื่อน
นะครับ
อย่าเข้ามา
แล้วก็ ลอง เป็นยังไงครับนาคราชลองเปิดเกมดูบ้าง ทีมงานสั่งให้พยัคฆ์ลิเกเดินบ้างแล้วครับ กอง ทั้งใจแลกทั้งคู่เลยครับ แข้งซ้ายแลกกับขวาครับ ซ้ายเป็นพยัคฆ์ลิเกขวาเป็นนาคราชครับแม่ขวาเข้าสายโครงครับเต็มๆครับ เต้นสวยไม่มีคะแนนนะครับบอกไว้ก่อนนะครับ แลกกันคนละแข้ง ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบ หมดยกที่สาม
ผ่านไปแล้ว3 ยกครับ ไม่น่าเชื่อเลยครับว่า
เขาถ่ายกองเชียร์ ตะกี้เต็มเต็มเลย เต็มหน้าเลยอ่ะ
แดงจะซ้ายขนาดไหนน้ำเงินจะขวาขนาดไหนครับนะครับ
ไอ้หมูน่ะเต็มหน้าเลย เขาถ่ายหน้าแกเต็มหน้าเลยตะกี้
ถ้าร่างกายก็ มากกว่านี้เรื่อยๆเลยนะครับ
เขาถ่ายกองเชียร์ไง
อ่ะเรามาดูยกที่ 4 ครับ
มาดูว่าซ้ายยาวหรือขวายาวครับ ขวา ทำงานดีครับ ซ้ายกับขวาออกก่อนได้เปรียบ เข้าทางเข้าเอวเลยครับ ขวายาวๆครับ โอ้โห แพ้ไม่ได้ครับแพ้แพ้เลยครับ เตะซ้ายต่อยซ้ายครับพยัคฆ์ลิเก เดินขู่เจอขวาของนาคราช โอ้โหขวาทำงานดีเหลือเกินครับนาคราช พยัคฆ์ลิเก
เข้าใกล้ๆเอาเตะ
เตะของลงคอแล้วครับ
ใกล้ๆเอาค่อยเตะ
นี่ครับออกก่อนได้เปรียบจริงๆครับ พยัคฆ์ลิเก เดินขู่แล้วแข้งขวานาคราช ขวานาคราชอีกแล้วครับ ขวานาคราชอีกแล้วครับโอ้โห นาคราชออกก่อนจริงๆยาวๆเลยครับ ยกที่สี่ครับยุ่งแล้วครับ ยุ่งแล้วครับ ว่ายังไงครับลังเลแล้วพยัคฆ์ลิเก นาคราชเติมแล้วครับโอ้โหเปล่า ครับ แก้ครับพยัคฆ์ลิเก ขวา พยัคฆ์ลิเกว่ายังไง ซ้ายโดนแล้วครับโดนทั้งเลยครับนาครา ทีมงานพยัคฆ์โอ้ แม่ยอมไม่ได้เลยครับจากการรวมเพชรสายจันทร์หมดยกที่สี่ตัวทำท่าจะมีแต่มดครับแต่ตอนนี้มดเดินผ่านไม่ได้แล้วครับ มดเดินผ่านลำบากแล้วครับไม่ถนัดเลยครับ ท่านผู้ชมครับก่อนจะดูยกสุดท้ายขอเสียงตบมือดังๆสักครั้งครับ พยัคฆ์ลิเกเพชรเงินนาคราช โอ้โห คงจะชกกันอีกหลายทีนะครับยกที่5ยกสุดท้าย พยัคฆ์ลิเก เอาหมัดให้ครับ นาคราชได้ออกแข้งขวาไว้ เอาละครับ ทีเข้ามาอย่างนี้ครับโอ้โหแข้งขวา
แค่เตะแต่ขวาอย่างเดียวดิ
ออก ขวาเอาจับได้แล้วทำยังไง ตีไม่ได้ครับ เอาไปเจอแข้งขวายาวๆครับ
ต่อยบ้างต่อยบ้าง
โอ้โห ขวาอย่างเดียวเลยครับขวาผ่านตลอด ขวาใครออกก่อนได้เปรียบครับ ขวาอีกแล้วครับ โอ้โห ดูครับ ไม่ทันครับ ขวาแม่นจริงๆครับนาคราชยุ้ยการช่าง ซ้ายไป ซ้ายไปแล้วครับแต่ซ้ายไปขวาช่วยนะครับ ซ้ายไปครับเอาเจอแข้งขวาโต้ ไม่ได้ครับ เสือทองรัวเอาขวาขวาอีกแล้วครับ
ต่อยบ้าง
โอ้โห
ต่อยบ้างไป
กินทั้งนอกกินทั้งในเลยครับนาคราชยุ้ยการช่าง
ไป ไป
โอ้โห ปลาทัวจะตกกาไหมไปหรือเปล่าครับ โอ้ ไม่เกี่ยวเชือกกันหลายแท้เลยครับ โอ้โหโดนหมัดของพยัคฆ์ลิเกเข้าไป โอ้โห พยัคฆ์ลิเก จับหลุดโดน ไว้ ไว้ครับ นาคราชที่ไว้หมดยกสุดท้ายขอเสียงตบมือให้กับนักมวยทั้งสองฝ่ายครับ กรรมการภูศักดิ์พึ่งทองรับไปได้จากกระบองสายเย็นสายสีนะครับพันทิพย์กิ่งทองไปที่สองสุดท้ายที่พิทักษ์ทองแมวและชูมือให้
ไม่ต้องสู้แล้วไม่ต้องสู้แล้ว
ฝ่ายน้ำเงิน ฝ่ายชนะ มาแล้วครับน่าจะเสือ พยัคฆ์ลิเก